เรื่องเล่าบาย LEMON INDY ตอนลัทธิอนาคตวงศ์ต้นตอการตัดหัวเผาตัวถวายเป็นพุทธบูชาจากข่าวอดีตพระสงฆ์จากจังหวัดหนองบัวลำพูสร้างกิโยตินเพื่อตัดหัวตัวเองถวายเป็นพุทธบูชา จนสร้างความแปลกประหลาดปนสยองขวัญให้กับคนไทยไม่น้อย แต่เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกย้อนกลับไปในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อกว่า สองร้อย ปีก่อน ก็เคยมีหลายคนกระทำเรื่องในทำนองดังกล่าวเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเช่นกันในบทความลัทธิอนาคตวงศ์ พุทธศาสนาประชานิยมยุคต้นรัตนโกสินทร์ในวารสารดำรงวิชาการปีที่แปดฉบับที่สองเขียนโดยสรันทองปานได้ยกเหตุการณ์การบูชาด้วยเลือเอ็ดด้วยเนื้อของตนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และอธิบายถึงสาเหตุที่มาของคติความเชื่อดังกล่าวไว้บุคคลหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีคือนายบุญเรืองเผาตัวตายอที่วัดอรุณโดยในสมัยรัชกาลที่หนึ่งราวพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบสาม โดยนายบุญเรือง นายทองรักและขุนศรีกันถัดสามสหายผู้มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาพากันไปยังพระอุโบสถวัดครุฑคารามตั้งสัตยาธิฐานเสี่ยงดอกบัวอ่อนคนละหนึ่งดอกบูชาพระพุทธเจ้าว่าถ้าผู้ใดจะสำเร็จแก่พระโพธิญาณในอนาคตการแล้ว ขอให้ดอกบัวของผู้นั้นจงบานเห็นประจักษ์โดยแท้ วันรุ่งขึ้นปรากฏว่าดอกบัวของนายบุญเรืองบานเพียงดอกเดียวเช่นนั้นนายบุญเรืองจึงมุ่งถวายชีวิตของตนเพื่อพระพุทธศาสนาพงศาวดารบันทึกเหตุการณ์ต่อจากนั้นว่า ตั้งแต่นั้นมานายบุญเรืองก็มาอาศัยอยู่ที่การประเรียนเก่าณวัดแจ้งตั้งสมาทานพระอุโบสถศีลฟังพระธรรมเทศนาเอาสำลีชุบน้ำมันเป็นเชื้อพาดแขนทั้งสองข้างจุดเพลิงบูชาต่างประทีบททุกวันวันครั้งถึงณวันศุกร์ เดือนสามขึ้นแปดค่ำเวลากลางคืนประมาณทุ่มเศษสะนายบุญเรืองฟังพระธรรมเทศนาจบแล้วก็นุ่งห่มผ้าชุบน้ำมันเดินออกมาหน้าการประเรียนนั่งพับเพียบพนมมือตั้งสติรักษาจิตระงับสงบดีแล้วจุดเพลิงเผาตัวเข้า เมื่อเปลวไฟวูบท่วมตัวนั้นนายบุญเรืองร้องประกาศแก่คนทั้งปวงว่าสำเร็จความปรารถนาแล้วขณะที่นายบุญเรืองกำลังเผาตัวตาอยู่อยู่นั้นปรากฏว่ามีคนยืนดูประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คนเศษบ้างก็ร้องสาธุการ บ้างโยนผ้าเข้าไปในกองไฟเพื่อเป็นการบูชาเมื่อไฟสงบลงจึงนำสอพอใส่โลงและสวดพระอภิธรรมสามคืนเสร็จจึงนำไปฌาปนกิจที่ทุ่งนาวัดหงส์มีเรื่องเล่าต่อว่าเมื่อผาดพนันปลาในท้องนาประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตัวกระโดดเข้ามาตา โยนในกองไฟด้วยและเมื่อไฟดับก็เห็นอัฐิของนายเรืองเป็นสีเขียวขาวเหลืองขาบสร้างความแปลกประหลาดให้กับผู้คนจนที่สุดจึงนำอัฐิใส่โกศนำเก็บไว้ที่วัดอรุณหลังจากเหตุการณ์นายบุญเรืองเผาตัวตายอที่วัดอรุณ อีกยี่สิบเจ็ดปีต่อมาในพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบ ตรงกับสมัยรัชกาลที่สองนายนกผู้มีความมุ่งหมายที่จะบรรลุเป็นพระโพธิญาณอีกคนหนึ่งก็ได้กระทำการเผาตัวตายยอณสถานที่แห่งเดียวกันนี้เอง และภายหลังได้มีการสร้างรูปนายบุญเรืองและนายนกเป็นหินสลักไว้ที่วัดอรุณพร้อมกับสร้างจารึกบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมด จากเหตุการณ์ทั้งสองนี้สรันทองปานอธิบายไว้ว่ามีสาเหตุมาจากคติความเชื่อเรื่อง พระอนาคตวงศ์ซึ่งแพร่หลายตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาแล้วพระอนาคตวงศ์หรือที่เรียกในคัมภีร์ว่าทศโพธิสัตตุนิพเส หรือทศโพธิสัตตุปฏิกถา สันนิษฐานว่ารจนาขึ้นในอาณาจักรล้านนามีเนื้อหาว่าด้วยพุทธประวัติของพระอนาคตของพระพุทธเจ้าสิบพระองค์พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนมีชาติกำเนิดที่แตกต่างหลากหลายบ้างเป็นกษัตริย์บ้างเป็นขุนนางบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉาน หากแต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะร่วมกันคือการบำเพ็ญกุศลในระดับอุกฤษระดับสูงสุดด้วยความเด็ดขาดและรุกโนแรงเช่นเชือดศีรษะหรือจุดไฟไว้บนศีรษะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ยอมถูกประหารชีวิตเพื่อให้ได้ถวายไทยทานแก่พระพุทธเจ้าก่อนผู้ใด ยกโอรสธิดาให้ยักษ์กินเป็นทานหรืออย่างในพระชาติที่เป็นพญาช้างก็อุทิศงาข้างหนึ่งสร้างโลงอีกข้างทำเป็นแจกันและใช้ศีรษะเป็นที่ประชุมเพลิงสอพอของพระอรหันต์ เรื่องพระอนาคตวงศ์นี้ได้ส่งผลให้ผู้คนในยุคนั้นยึดถือเอาการสละชีวิตเพื่อบูชาพระรัตนตรัยแลกเอาพระนิพพานคงถือเป็นบุญกิริยาอันใหญ่หลวงและเป็นเรื่องน่าเลื่อมใสศรัทธา โดยนอกจากกรณีของนายบุญเรืองและนายนกนี้แล้วปรากฏว่ายังมีเหตุการณ์ทำนองนี้อีกเช่นมีสตรีบางคงไปสักการะพระพุทธบาทที่สระบุรีนำน้ำมันเทลงในอุ้งมือปั้นดินเป็นขาอย่างร้อยได้ตั้งกลางใจมือ จุดไฟแทนตะเกียงบูชาพระพุทธบาทซึ่งก็เป็นลักษณะเดียวกันกับการกระทำของนายบุญเรืองที่ว่าเอาสำลีชุบน้ำมันเป็นเชื้อพาดแขนทั้งสองข้างจุดเพลิงบูชาต่างประทีบททุกวันวันไม่เพียงแต่ชาวบ้านสามัญชน ในหมู่ชนชั้นสูงก็มีเรื่องทำนองนี้เช่นกัน นั่นคือสมเด็จพระบวรราชเจ้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถหรือวังหน้าในสมัยรัชกาลที่หนึ่งดังมีบันทึกว่าในช่วงบั้นปลายพระชนทรงพระประชวรหนักเสด็จพระราชดำเนินมาวัดมหาธาตุ รับสั่งจะนมัสการลาพระพุทธรูปแล้วทรงพยายามเอาพระแสงแทงพระองค์เองเพื่อถวายพระแต่มีผู้เข้าห้ามและแย่งพระแสงไปได้ทันเสียก่อนบำเพ็ญระวินผู้รวบรวมประชุมพงศาวดารฉบับราชภาคสามพระอนาคตวงศ์ กล่าวไว้ว่าอนาคตพุทธะทำให้ผู้ที่มีศรัทธานำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นและเข้าสู่โพธิญาณกลายเป็นความจงรักภักดีจนกลายเป็นลัทธิไปก็มี ขณะที่สรัญทองปานกล่าวว่า ความศรัทธาในพระอนาคตพุทธเจ้านี้อาจเรียกได้ว่าเป็นพุทธศาสนาลัทธิอนาคตวงศ์ซึ่งน่าจะเป็นพุทธศาสนากระแสหลักหรือเป็นพุทธศาสนาประชานิยม Popular Buddhism ยุคต้นรัตนโกสินทร์สรัญทองปาน อธิบายว่าคติความเชื่อจากลัทธิอนาคตวงศ์เข้มข้นมากในสมัยรัชกาลที่สามถึงสมัยรัชกาลที่สี่พระองค์ทรงตำหนิและประกาศเตือนถึงผู้คนที่ยังยึดคติความเชื่อนี้ว่าไม่ควรกระทำเป็นอันขาดดังความว่า ได้ฟังคำเล่าลือและได้ฟังพระสงฆ์บางรูปที่ไม่ได้เล่าเรียนศึกษาพระไตรปิฎกธรรมให้รู้จริงมาเทศนาเลอะเลอะลามลามใกล้จะเสียจริตพรรณนาสรรเสริญว่าเป็นบุญเป็นกุศลมากแล้วหลงไหลเห็นตามไป เหมือนอย่างเผาตัวบูชาพระรัตนตรัยแลเชือดคอเออาศีสะบูชาพระเชือเนื้อรองเลือดใส่ตะเกียงตามบูชาตั้งแต่นี้สืบไปอย่าให้ใครเอ ผาตัวบูชาพระตะดศีสะบูชาพระเชือเนื้อรองโลหิตตามตะเกียงบูชาพระเลยเป็นอันขาดเพราะว่าเป็นการขัดต่อราชการแผ่นดินผู้ซึ่งได้รู้เห็นแลจะนิ่งดูดายเสียไม่ห้ามปราม หรือจะพลอยเห็นว่าได้บุญได้กุศลนั้นไม่ได้ถ้าผู้ใดได้รู้เห็นแล้วดูดายเสียไม่ว่ากล่าวห้ามปรามแย่งชิงเครื่องสัตราวุธจะให้ผู้นั้นเสียเบี้ยปรับตามรังวัดในสมัยรัชกาลที่สี่นี้เองที่แนวคิดหรือกระแส เหตุผลนิยมของพุทธศาสนาสมัยใหม่แบบธรรมยุติกนิกายแพร่หลายทำให้ลัทธิอนาคตวงศ์ลดความสำคัญลงไปแต่มิได้หายไปจนหมดสิ้นยังทิ้งร่องรอยและแพร่หลายอยู่บ้างในบางท้องถิ่นกระทั่งต่อมาในยุคหลัง คติความเชื่อดังกล่าวก็ถูกลืมเลือนและหมดความสำคัญลงสิ้นขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา